สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สุคนนะคะเมื่อนี้ค่ะ พบพ้อกับยายสิทธิ์ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อนี้ยายสิทธิ์มาทงมาทามาไฮมาหน้าค่ะ พี่น้องค่ะก็เลยได้ออกมาทำข่าวอยู่ทงอยู่ทาค่ะ พี่น้องอดบ่ได้ค่ะ ที่จะต้องหยิบยกขึ้นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องค่ะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นอยู่ในแอปแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งคือแขวะไม่เลิกพี่น้องค่ะ แขวะไม่เลิกจริงๆ แต่ความสงสัยยายสิทธิ์ก็คือทำไมไม่ชอบขนาดนี้ยังติดตามอีกเหรอทำไมที่บอกว่าไม่ชอบน้องบ่มักบ่ชอบ สักอย่างหนึ่งที่เป็นยูกิไหทองคำแต่ก็ยังเข้ามาติดตามเข้ามาแขวะอยู่ตลอดบ่เข้าใจคือการว่าเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่ายายสิทธิ์ได้ไปเห็นคอมเมนต์นั่นอยู่ในแอปแอปหนึ่งนะคะ บอกว่ายูกิไหทองคำร้องเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังฮิตกำลังอ่าถือได้ว่าไผๆก็ออกมา cover นะคะสำหรับเพลงเพลงนี้ค่ะ นั่นก็คือเพลงเป็นเวอร์ชั่น cover ของน้องยูกิไหทองคำค่ะเพิ่นได้ออกมาร้องนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าน้องยูกิน่ะบ่คือว่าซั่นค่ะ สั้นๆ บอกว่าบ่คือเฮ็ดอีหยังก็บ่คือค่ะเฮ็ดอีหยังก็บ่ดีสำหรับยูกิไหทองคำเป็นอีหยังที่ฉันบ่ชอบอีหยังประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง คือไม่ไม่ไม่ยอมจบค่ะ ซึ่งฉันอยากจะรู้ว่า คนที่คุณติดตามอยู่น่ะ คนที่เข้ามาตลอดตลอดมาดูเขาน่ะ แต่ไม่ชอบเขาน่ะทำไมคุณยังติดตามยังเข้ามาดูเขาอยู่ ถ้าไม่ชอบ ออกไปเลยค่ะ ออกไปจากชีวิตยูกิเลยค่ะบ่ต้องมาเบิงบ่ต้องมาเบิงเสียลูกเสียเจ้าผู้เดียวไปยูกิบ่ได้บ่ได้ซีเรียสอันนี้ยายสิทธิ์เว้าเองน้องยูบ่ได้เว้า อันนี้ยายสิทธิ์เว้าเองคือ เสียแค่เจ้าผู้เดียวไปนะแฟนคลับ เอฟ ซี ของยูกิคือ มีความสุขขึ้นหลายเลยแหละ เพราะว่าเจ้าผู้เดียวนี่สามารถป่วนกระแสหรือว่าสร้างความรำคาญให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่เขาฮัก ผู้ที่เขาชื่นชอบศิลปิน ผู้ที่เขาฮักน้องยูอีหลีบ่ได้บ่ได้อันนี้ดอกพี่น้อง แต่มันสะกิดใจอ่ะ คือแบบว่าศูนย์แทนอ่ะ เห็นน้องยูไม่ออกมาพูดอะไรไม่ออกมาอีหยังมากมายก็อย่าสะเว้าอยู่ฝ่ายเดียว ฟันธงอยู่ฝ่ายเดียวยายสิทธิ์ของขึ้นได้มื้อนี้เพราะว่าแล้วเมื่อสักครู่นี่เอง ก่อนที่ยายสิทธิ์จะมาทำข่าวเนี่ยยายสิทธิ์ก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์มานี่แหละพี่น้อง แล้วไปเห็นอีกหนึ่งคือกันค่ะพี่น้องใน TikTok นั่นแหละเว้าได้เลยนะคะ เพราะว่ายัง ยังเข้ามาคอมเมนต์อีกบอกว่าวันๆแต่ละวันน่ะยูกิไม่มีอะไรจะทำมีอยู่แค่สองอย่าง หนึ่งคือดมยาดม สองคือหายาดมหายว่าสันพี่น้อง แค่นี้ก็ว่าแหม คือสิอึดแนวว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาสร้างความสุขให้ตั้งเยอะแยะมากมายเป็นหยังคือบ่ออกมาเว้าสิ่งที่น้องทำความดีเป็นหยังคือบ่ออกมาเว้า แต่น้องก็บ่ได้ออกมาเป็นเดือดเป็นร้อนหยังดอกกับพวก เอฟ ซี พวกที่คนที่ฮักน้องอยู่นั่นล่ะค่ะที่ออกมาเว้าอยู่นี่เพราะว่าหยังเห็นน้องอยู่บ่ออกมาตอบโต้เห็นเฮาเฉยหลายคนที่ฮักมีมีสิทธิ์ค่ะพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะปกป้องศิลปินที่ตัวตัวเองรัก ถือว่าค่ะพี่น้องจังเฮานี่เฮาชื่นชมเฮาก็เบิ่งว่าน้องเป็นคนทำมาหากินทำงานสุจริตหาเลี้ยงครอบครัวโดยที่บ่เดือดร้อนไผแหมแล้วเป็นหยังจังเข้ามายากคือคือบ่แยกแยะเออคือบ่แยกแยะออกในส่วนที่ว่าเออชื่นชอบคนที่บ่ชื่นชอบน่ะมันน้อยเออมีพื้นที่ให้พวกเจ้าน้อยๆพวกเจ้าก็อย่าสะเป็นจังซี่หลายแหมนะคะอยากจะฝากถึงนะคะคนที่คิดว่าตัวเองน่ะบ่ทำประโยชน์ให้กับสังคมบ่บ่ทำประโยชน์ให้กับบ่ทำความดีให้กับศิลปินถ้าบ่มักบ่ชื่นชอบบ่ส่งเสริมก็แค่บ่ติดตามนะคะง่ายๆเลยค่ะบ่บ่ต้องเข้ามาเฮ็ดให้สร้างความรำคาญใจให้กับคนอื่นเขาดอกอ่าขาดเจ้าผู้เดียวตู้ข่อยก็บ่ได้ซีเรียสดอกนะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะฝากไปถึงคนนั้นแหละเราไม่ได้เรียกว่าคุณคือแฟนคลับนะคนแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักน่ะเขาไม่เข้ามาทำให้บรรยากาศมันเสียแบบนี้มีแต่เขาชื่นชมมีแต่เขาเบิงแต่ละมือว่าน้องไปแสดงอยู่ที่ไหนหาความสุขจากยูกิไหทองคำค่ะบ่ได้ไปหานิดๆหน่อยๆซ้ำเจ้าคิดว่าดมยาดมหายาดมซ้ำนี่โอ้ยไร้สาระมากเลยเจ้าไม่มีอะไรเป็นสาระเลยแก่นสารกับชีวิตไม่มีเลยนะคะแต่ก็ยังมาสั่งความแบบว่าวุ่นวายอยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้ทำไมแค่นั้นพี่น้องนี่แหละค่ะอยากจะฝากไปถึงคนที่คิดว่าเข้ามาแล้วตัวเองไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์กับกลุ่มแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เขารักคนที่เพิ่นฮักเพิ่นฮักอีหลีเด้อพี่น้องอย่าไปสู้นของเพิ่นคือเฮาฮักลูกเฮาเนี่ยคนอื่นมาว่าลูกเฮาบ่ดีเฮาก็ยังว่าลูกเฮาก็มันก็คือลูกเฮาแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ยังมองว่าเขาคือคนในครอบครัวเพราะว่าการที่เรารักศิลปินแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เขารักศิลปินจริงๆน่ะเขาถือว่าศิลปินคนนั้นเป็นคนในครอบครัวค่ะพี่น้องถ้า คิดว่าเจ้าของนะคะบ่รักบ่ชื่นชอบบ่สนับสนุนแล้วกะอย่ามาก่ออย่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับ ให้กับเพิ่นนะคะ จงให้อิสระในการทำงานของเพิ่นอ่าชื่นชม อ่าให้เพิ่นได้ทำงานไปในเส้นทางของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้หาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ให้กับไผนะคะ เพิ่นก็หาอยู่หากิน สร้างครอบครัวสร้างอนาคตให้กับ ครอบครัวเพิ่นกับพ่อกับแม่กับ ญาติพี่น้องเพิ่นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเฮาซึ่งเรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องยูกิไหทองคำนะคะก็บอกได้แค่ว่า ขอให้น้องยูกิสู้ๆให้ผ่านอุปสรรคไปได้โดยที่ว่า บ่ต้องไปสนใจเลยน้องยูเพราะว่ายูกิไหทองคำการันตีที่ผลงาน ถ้าใครรู้ว่ายูกิไหทองคำ เป็นคนแบบไหน ถ้าอยากรู้ ต้องเข้าไปสัมผัส ต้องเข้าไปดูด้วยตนเอง ต้องเข้าไปสัมผัส แล้วก็สิได้เว้าออกมาเลยค่ะพี่น้องคะว่ายูกิไหทองคำเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่น่า ยกย่องสรรเสริญมาก เพราะว่าน้องยูกิไหทองคำเป็นคนที่สู้ สู้มากๆค่ะบ่เคยย่อท้อบ่เคยเกี่ยงงาน บ่เคยปฏิเสธงาน ขอให้มีงานเข้ามา คือยูกิไหทองคำเอาเบิดค่ะ งานรับเชิญงานวงงาน ของเจ้าของงานหยังกะสร้างคือ ขอให้มีคนจ้างยูกิบอกขอให้มีคนจ้าง คือไปได้เบิดพี่น้อง นี่คือความน่ารักหรือว่าความ ประทับใจในตนตัวศิลปินที่เฮาชื่นชอบ เพราะว่าเราชอบเราสนับสนุนศิลปินที่สู้และก็ทำมาหากินโดยสุจริตโดยที่ว่าบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผนะคะ ฝากไปถึงบุคคลคนนั้น คนที่ไม่ชอบยูกิไหทองคำถ้าไม่ชอบคุณก็ถอยออกไป เพราะว่าให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะคือเราจะปิดสนิท เราจะให้เฉพาะคนแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่รักน้องยูกิและเป็นกำลังใจยืนเคียงบาเคียงไหลกับน้องยูกิ ไปจังสีตลอดไปซ้ำนั่นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็มาเว้าเรื่องคอมเมนต์ที่บ่มีประโยชน์บ่มีสาระอีหยังเลย แต่ก็ออกมาเว้าเพื่อว่าให้เพิ่นรู้โตแน่ว่า สิ่งที่เจ้าคอมเมนต์หรือว่าสิ่งที่เจ้าเฮ็ดอยู่นั้นมันบ่มีประโยชน์อีหยังเลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ